พี่น้องครับช่วงนี้คริสตชนทั่วโลกกำลังส่งกำลังใจไปให้แก่พระสันตะปาปาฟรังซิส พระองค์เข้าโรงพยาบาลมาได้หลายวันแล้ว อาการดูจะดีขึ้นแต่แล้วก็มีการทรุดลง ถ้าเป็นไปตามข่าวที่เขารายงาน พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่าเวลาของพระองค์เหลือไม่มากแล้ว ทรงรู้ตัว และเวลาเดียวกันก็ดูเหมือนจะมีข่าวในวาติกันว่าเริ่มมีการเตรียมและ ที่จะรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เราคงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่เราส่งกำลังใจให้พระองค์ท่านสวดภาวนา เพื่อท่านจะได้น้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้าแม้กระทั่งในความตายเหมือนกับทุกคน พี่น้องครับถ้าพี่น้องยังจำได้ เราเริ่มต้นพระวรสารของนบุญลูกาเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วนี้ พูดถึงบุญญาลาภ และถ้าพี่น้องจำได้ บุญญาลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าทรงยกตัวอย่างใน4อย่างนั้นก็คือ บุญญาลาภข้อแรก เป็นบุญของท่าน ที่รู้สึกยากจน เพราะท่านจะมีองค์พระผู้เป็นเจ้าและอาณาจักรของพระองค์เป็นกรรมสิทธิ์ ถือว่าเป็นบุญญาลาภที่ยิ่งใหญ่จริงๆและบุญญาลาภนี้เองทำให้ชีวิตของเราเป็นบุญญาลาภ ถ้าพี่น้องจำได้ นักบุญลูกานำพระเยซูเจ้าลงจาก ภูเขา แล้วเทศในที่ราบเกี่ยวกับบุญญาลาภ เป็นการบอกให้เห็นว่าบุญญาลาภนั้นเกิดขึ้นในบริบทชีวิตประจำวันของเราไม่ต้องขึ้นภูเขาเป็นครั้งเป็นคราวแต่ในบริบททุกวันทุกวันเราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นบุญญาลาภเพราะเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่กับเรา ตั้งแต่แรกที่ตื่นขึ้นมานั้น พ่อมั่นใจว่าถ้าเรามีความสำนึกเราก็จะเห็นทันทีเลยว่าวันนี้ เป็นวันแห่งบุญญาลาภ พระเจ้าอยู่กับฉันพระเจ้ารออยู่ข้างๆพร้อมที่จะเริ่มต้นกับฉัน เพราะพระองค์ทรงพระนามว่าอิมมานูเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่กับเรา พี่น้องครับในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์ มีการรณรงค์ ให้ไปจาริกแสวงบุญ ไปที่นู่นเอาบุญเข้าวัดนี้เอาบุญมีวัดที่มีกำหนดของสังฆมณฑลว่าวัดต่อไปนี้ใครผ่านประตูเข้าไปได้บุญ ดูเหมือนว่าจะเน้นการเอาบุญ เหมือนกับศาสนาต่างๆเอาบุญใส่ตะกร้ากลับบ้านมีความสุขสะสมเอาไว้สำหรับขึ้นสวรรค์ นี่ไม่ใช่วิถีพี่น้องครับ เพราะว่า ชีวิตของเราไม่ใช่อยู่ในการแสวงหาบุญ ชีวิตของเรานั้นเป็นบุญตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ฉะนั้นชีวิตของเรามีบุญแล้วไม่ต้องไปแสวงหาที่นู่นที่นี่อยู่ตลอดเวลาไม่หรอกพี่น้อง บุญอยู่ที่นี่เพียงแต่เราเปลี่ยนชีวิตของเราเป็นบุญด้วยความสำนึกว่าฉันไม่อยู่ตามลำพังฉันมีพระเจ้าร่วมชีวิตกับฉัน พี่น้องครับลองคิดดูที่ว่าในสังคมของเราถ้าใครบางคนมีรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นเพื่อนซีมากถึงขนาดมากินข้าวด้วยกันโอ้ถือเป็นบุญ แต่นี่ไม่ใช่รัฐมนตรี องค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งสร้างโลกมากับมือเนี่ยอยู่กับเรา บุญยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว นี่คือสิ่งที่พ่ออยากจะเน้นว่าปีศักดิ์สิทธิ์อย่าไปเน้นแค่ไปหาบุญ สร้างบุญให้มันเกิดขึ้นในตัวเพราะบุญมันอยู่ที่นี่แล้วเพียงแต่สำนึกแล้วก็ทำให้แต่ละช่วงเวลาเป็นบุญ วันนี้พระเยซูเจ้าอยากจะต่อยอดบุญญาลาภนี้ ด้วยการชี้บอกให้เห็นว่าคนไหนที่มีบุญและสำนึกว่าตนเองเป็นผู้มีบุญญาลาภนั้น ชีวิตและความสัมพันธ์ของเขากับทุกคนนั้นจะมีจุดยืนต่างกัน ต่างกับทุกคน ที่ไม่มีจุดยืนเดียวกัน ในโลกใบนี้ ทุกคนก็จะบอกต้องรักคนน่ารัก คนไม่น่ารักก็ไม่ต้องรักเขา บางคนก็บอกคุณพ่อพระเยซูเจ้าบอกว่าให้รักศัตรูโอ้โห แค่ไม่เกลียดก็ หนักแล้ว พระเยซูเจ้า ทรงบอกว่า ท่านจะต่างกับคนอื่นๆเขาอย่างไร คนที่มีบุญมีองค์พระเจ้าอยู่เนี่ย เวลาที่รักเขาไม่รักด้วยตัวเอง พระเจ้าร่วมรักกับเขาด้วย แต่พระเจ้าเวลาที่รักคนนะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่ได้รักเราเพราะเราน่ารักแต่รักเรา พระองค์ทรงรักเราฉะนั้นพระองค์จึงอยากจะให้คนที่มีบุญเนี่ยมีท่าทีเดียวกัน เวลาที่มีคนที่น่ารักรักเขาคนที่ไม่น่ารัก รักเหมือนกันเพราะนี่คือวิถีของพระเจ้าฉะนั้นแต่ละครั้งที่เรารักแม้คนที่ไม่น่ารักนั้นบุญเกิดละ นี่คือบุญญาลาภเพราะเรารักแบบพระเจ้ารัก และเมื่อรักแบบพระเจ้ารักแล้วความรักของเรามันยิ่งใหญ่จริงๆไม่ธรรมดา เพราะเรารักพร้อมกับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงยกตัวอย่างวันนี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าคนไหนที่มีบุญ เขาจะมีพฤติกรรมต่างกัน โลกใบนี้เขาจะมีตรรกะของเขา ใครน่ารักรักใครไม่น่ารักอย่าคบ แต่ตรรกะของพระเจ้าบอกไม่ได้พระเจ้าเป็นความรักในตัวเราแต่ละคนมีฉายาของความรักของพระเจ้าในตัวเรา เราจะต้องรักแบบพระเจ้ารักรักได้แม้กระทั่งคนไม่น่ารักและพระเยซูเจ้าเองทรงยืนยันว่า ความรักของพระองค์นั้นไม่มีเงื่อนไขยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย พระองค์ทรงโปรดให้ฝนตกเหนือทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้าสมมติว่าพระองค์จะเลือกให้ตกเฉพาะคนดีนะ พ่อเองส่วนตัวไม่รู้ป่านนี้ได้ฝนกี่ยกแล้ว แต่พระองค์โปรดให้แม้กระทั่งคนไม่ดีฝนตกเหมือนกัน ให้แดดออกเหนือทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม ไม่ได้เลือกเฉพาะคนชอบธรรมเอาแดดไปคนอธรรมอยู่ในความมืดไม่เลย นี่คือวิถีความรักของพระเจ้า พระเจ้าผู้นี้ซึ่งเรามีอยู่กับเราเพราะเรามีบุญญาลาภพระองค์ประทับอยู่กับเราฉะนั้นต้องเปลี่ยนตรรกะของเราให้เป็นตรรกะของพระเจ้า เราไม่รักเพราะว่าเขาน่ารัก แบบคนทั้งหลายเขาทำกันแต่เราน่ารักแต่เรารักแม้ไม่น่ารักก็จะรักเหมือนกัน บางทีพี่น้องอาจจะบอกโอ้โหมันฝืนความรู้สึกรักคนที่น่ารักมันก็ยังรู้สึก มีความรู้สึกบ้าง แต่รักคนที่ไม่น่ารักนี่มันฝืน ความรักมันไม่ได้อยู่ในความรู้สึกพี่น้อง ความรักมันอยู่ที่ใจ ใจที่ปรารถนาดี แม้แต่เขาไม่น่ารักขอให้เขามีความสุข ขออย่าให้เขาเจอกับสิ่งเลวร้ายนี่คือวิถีของเรา เราไม่เพียงแต่ไม่เกลียดศัตรูแต่เรารักศัตรูและอวยพรให้แก่เขา และพระเยซูเจ้าทรงบอกว่าเพื่อจะสามารถทำเช่นนี้ได้อย่าไปทำคนเดียว พระองค์ทรงบอกว่าจงรักศัตรู คนไหนที่ทำให้เราเสียใจคนไหนที่ไม่ถูกชะตากับเรานั้น สวดให้เขา สวดให้คนพวกนี้ไม่ใช่ว่าโอเค คุณไม่น่ารักนะเดี๋ยวฉันวันทามาเรียสัก10 บทยกให้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่การสวด การท่องบท วันทามารีการสวดในความหมายของพระเยซูเจ้าก็คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า ทุกครั้งที่เราสวดเรากับพระเจ้าผนึกกัน กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสวดพระเจ้าก็ร่วมอยู่กับเรา ทุกครั้งที่เราสวดให้ใครก็ตามพระเจ้าทรงร่วมกับเราและเผยความเมตตาความรักของพระองค์ให้แก่ทุกคน นี่คือสิ่งที่งดงามมากพี่น้องครับคำภาวนาของเรานะถ้าจะพูดกันแบบเป็นความจริงนะ สวดไปเท่าไหร่ให้แก่ใครบางคนก็ได้นิดเดียว เพราะบางทีเราเองก็ยังมีอะไรอยู่ในตัวเราที่ไม่น่าจะเป็นที่สบพระทัยพระเจ้าเราก็สวดได้นิดได้หน่อย แต่เวลาที่เราสวดกับพระเจ้านี่คนละเรื่องเลย เพราะไม่เกี่ยวกับบุญกุศลของเราแหละ เป็นบุญกุศลของพระเจ้าความรักความเมตตาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นคำสวดของเราไปถึงเต็มร้อยให้แก่ทุกคน นี่คือวิถีของการเป็นคริสตชน ฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรายังดำเนินชีวิตตามตรรกะของคน ให้ยืมเฉพาะคนที่เดี๋ยวก็คืนให้ เชิญคนนั้นมากินข้าวเดี๋ยวก็จะเชิญกลับ นี่เป็นตรรกะของคน แต่ของเรานี่เชิญได้แม้กระทั่งไม่คิดเลย ว่าจะต้องเชิญคืนขอให้คุณกินอิ่ม ให้เขายืมเอาไปเลยถ้าสมมติว่าจำเป็นและอื่นๆวันนี้พระองค์จึงบอกว่าคนที่มีบุญจริงๆจะมีลักษณะแบบนี้ เพราะวิธีปฏิบัติกับทุกคนนั้นเขาไม่ปฏิบัติตามอารมณ์และความคิดของเขา แต่เขามีองค์พระเจ้าอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นเวลาเขาคิดอะไรคิดเหมือนพระเจ้าคิดทำเหมือนที่พระเจ้าทรงทำ มันลงตัวมากเลย บุญกุศล และก็บุญญาลาภที่อยู่ในตัวเราแทนที่จะเป็นบุญญาลาภอยู่ในตัวเราอย่างเดียวทุกครั้งที่เราเผื่อแผ่ออกไปรักแบบที่พระเจ้าสอนให้รักทุกคนกลายเป็นคนมีบุญไปหมดเลยรอบข้างเราเนี่ย โชคดีเลยทุกคนมีบุญญาลาภวันวันหนึ่งเราสร้างบุญญาลาภให้แก่คนรอบข้าง มันเป็นชีวิตที่งดงามนะพี่น้อง พี่น้องอาจจะไปเดินแจกเงินแบบรัฐบาลให้แก่คนนู้นคนนี้ได้ไม่กี่คนหรอก แต่ให้คนเขามีบุญญาลาภมีความสุขมีความเต็มเปี่ยมในชีวิตนั้นพี่น้องทำได้เพราะพี่น้องทำกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับพระองค์ทรงบอกชัดเจน คนไหนที่เป็นศิษย์ของพระองค์คนไหนที่มีบุญญาลาภจะมีการรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้ารักอย่างมีเงื่อนไข ทุกคนทำเหมือนกันหมด ถ้าท่านรักเฉพาะคนที่รักท่าน คนบาปเขาก็ทำ คนต่างศาสนาเขาก็ทำใครใครก็ทำเท่านั้นและท่านมีอะไรเป็นจุดเด่นว่าไง ทำเหมือนทุกคนทำท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรต่างกับคนอื่นแต่เวลาที่รักคนที่ไม่น่ารักนั้นนี่คือจุดเด่นที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว คนอื่นเขารักเฉพาะคนน่ารักของเรารักคนไม่น่ารักได้นี่จุดขายของเราในความเป็นคริสตชน พระองค์บอกว่าถ้าท่านให้ยืมเฉพาะคนที่เขาจะคืนให้ทุกคนก็ทำเหมือนกัน แม้แต่คนบาปเขาก็ทำ เราต่างกับเขาอย่างไรในความเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องทำตรงกันข้ามสวนกระแสเพื่อบอกให้รู้ว่าใช่กระแสสังคมมันเป็นแบบนี้นะแต่ฉันบอกให้รู้เลยว่ากระแสของพระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่งดงามนะ พี่น้องครับวันนี้พระวาจาของพระเจ้าท้าทาย เรามีบุญญาลาภมีองค์พระเจ้าอยู่กับเราแล้วต้องเปลี่ยนชีวิตของเราแต่ละวันให้เป็นบุญญาลาภในความสัมพันธ์กับทุกคน รักไม่ใช่ตามที่เราต้องการจะรักแต่ทุกครั้งที่เรารักเรารักพร้อมกับพระเจ้า รักอย่างที่พระเจ้ารักรักอย่างที่พระเจ้าทรงสอน และนี่คือสิ่งที่มันจะเป็นความงดงามสำหรับชีวิตของเรา พอเห็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการพูดถึงการรักษา เขาเขียนไว้ว่า ถ้าเราเป็นคนรักษาเวลา วันหนึ่งเวลาก็จะรักษาเรา ถ้าเราเป็นคนรักษาคำพูด วันหนึ่งคำพูดจะรักษาเรา ถ้าเราเป็นคนรักษาศีล วันหนึ่งศีลจะรักษาเรา ถ้าเราเป็นคนรักษาสัญญา วันหนึ่งสัญญาจะรักษาเรา ถ้าเรารักษาความสัมพันธ์ วันหนึ่งความสัมพันธ์ก็จะรักษาเรา ถ้าเรารักษาสิ่งไหนวันหนึ่งสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาปกป้องรักษาเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเราไม่เคยรักษาอะไรเลย ชีวิตของเราอาจจะไม่เหลืออะไรให้รักษาแล้ว และอาจจะไม่มีสักสิ่งหนึ่งที่คอยปกป้องรักษาเราเลยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับนี่ก็คือสิ่งที่เขาท้าทายความเป็นคริสตชนของเราตอนนี้ถือโอกาสเลยในความสัมพันธ์ที่เรามี รักทุกคนอย่างที่พระองค์ทรงสอนแล้วความรักนี่มันจะสะท้อนกลับมา ความรักนี่มันจะไม่หลุดลอยไปหรอกแต่มันจะวนเวียนกลับมาเพราะว่ามีพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางของความรักและทุกครั้งที่เรารักนั้นพลังของความรักของพระเจ้าไปถึงทุกคนอย่างเต็มเปี่ยม